ในที่สุด ผมก็กลับมาจนได้ กลับมาแล้วโว้ย ในที่สุดก็กลับมาจนได้หลังจากนี้หายไประยะเวลาหนึ่งปี เฮ้ย เวเน่ ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่หายเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับผมนะ ฮะ อะไรนะ ต้องการเห็นลายเส้นใหม่เหรอ อ่าจัดไปพี่น้อง เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะ อย่างที่บอกไปนะครับผมนะที่ผมหายไประยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยซึ่งมาเจอมาเจอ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 พองนี่ซึ่งเกิดจากความขี้เกียจของผมเองนะครับผมซึ่งตอนนั้นผมก็หมดไฟในการทำคลิปแล้วผมเลยเลิกทำคลิปไป แต่ครั้งนี้ บอกเลยการกลับมาครั้งนี้ ดีดแน่นอนชัวร์ป้าบ ซึ่งจะลงคลิปช้าเหมือนเดิมแต่รับรองว่าลงคลิปแน่นอน อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับผมนะ โอเคนะโอเคนะโอเคนะ โอเคถือว่าการกลับมาครั้งนี้ ดีดพอสมควรเลย <laughs> โอเคนะ ติดตามให้หน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย ในที่สุดแกก็กลับมา Mag Tsuki ยินดีต้อนรับกลับนะ